สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน map นี้นะคะเป็น map ที่พี่ชื่นชอบมากที่สุดแล้วก็เป็น map ที่พี่เนี่ยเข้ามาเล่นค่อนข้างที่จะบ่อยนั่นก็คือ map กินขนมหวานซึ่ง map นี้นะคะทุกคนเราสามารถกินขนมหวานได้แบบบุฟเฟ่ต์ปะเราไปกินขนมหวานกันเลย สวัสดีค่ะคุณพนักงาน มีโต๊ะว่างไหมคะดูแล้วเนี่ยลูกค้าเหมือนจะมีแต่โอ้โห พนักงานลูกค้าแก้ผ้ามากินขนมอะร้านคุณออกจะดูหรูนะคะแต่คุณไม่คัดลูกค้าเลย โอ้ดูสิปะเรามากินขนมเค้กกันโอ้โหทุกคนอันดับแรกนะคะเขาจะให้ส้อมของเรามา อันนี้เป็นการหยิบถ้วยหยิบจานซึ่งภาชนะที่ใส่เนี่ยเราได้จากการสุ่มนะคะทุกคนเราจะใส่อันนี้เป็นไงโหเค้กสตรอเบอรี่เค้กสตรอเบอรี่โอ้ได้แล้วชิ้นหนึ่งกด2 3 4อันนี้เค้กอะไรเนี่ยมันขึ้นว่าเค้กมีให้เลือกอยู่3หน้าอันนี้เค้กรสชาติอะไรเนี่ยไม่รู้กดเอาเลยมาโอ้โหกินบุฟเฟ่ อ่ะใส่ถาดใส่ถาด อันนี้เป็นโลใช่ไหมขอเป็นสตรอเบอรี่แล้วกันเพราะว่าเราชอบสตรอเบอรี่4ชิ้นแล้วจานทุกคนสามารถมานั่งกินได้นะคะทุกคนนี่โอ้โห มีชีสเค้กโดนัท โคตรเยอะปะกดเอาอย่างละชิ้นนะคะเพราะว่าเรากินเยอะไม่ได้ เดี๋ยวอ้วน โอ้จานเต็มแล้วทุกคน มาเอานี้ดีกว่าเอานี้ที่เราสุ่มเคยได้ อันนี้ทาร์ตเหรอทาร์ตผลไม้ทาร์ตช็อกโกแลต ทาร์ตแคนเบอรี่แล้วก็มัทฉะทาร์ตนี่เต็มพอดี อุ๊ยใครอ่ะน่ารักดูเขาแต่งตัวมากิน ขนมเค้กสิทุกคนมีโคตรเยอะโอ้โหเค้กสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่คัพเค้กต่อไปเราจะเอา เดี๋ยวขออีกอันนึงต่อไปเนี่ยเราจะมาเอาผลไม้กัน นี่มีทั้งแตงโม มะละกออะไรเหลืองๆวะเนี่ยอันนี้แตงโมอันนี้มะละกออันนี้ฮันนี่ดอคืออะไร ทางนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็อะไร ฝานๆอยู่นะแล้วก็องุ่น หยิบเอาเป็นสตรอเบอรี่แล้วกัน แล้วก็ mango อ๋อมะม่วงแล้วก็องุ่น เต็มแล้วนิดเดียวตรงนี้ก็เป็นน้ำนะคะทุกคนสามารถมากด กินกันได้เอาเป็นน้ำเอ้าไม่มีแก้วคุณจำเป็นต้องมีแก้วโอเค แก้วเราจะเอาน้ำแตงโมแล้วกันนี่เราได้น้ำสีแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อมาอะไรเนี่ยไอศครีมเอารสอะไรดีพี่ข้าวหุงชอบกิน รสสตรอเบอรี่ โอเคแล้วก็เอาเยอะๆเลยเอาสีแดงด้วย อะไรก็ไม่รู้เนี่ยสีเขียว มะนาว มิ้นท์ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มร้อนแล้วก็เครื่องดื่มเย็นนะคะเราจะเอา เป็นเด็กอย่างเราเนี่ยเราต้องกิน กาแฟนะคะกาแฟแบบอเมริกาโน่1แก้วแล้วก็ใส่แก้ว แบบนี้ดีกว่า จะได้ดูหรูอ้าว สรุปว่าก็คือ ตัวเราเต็มปาเราไปหาที่วางไว้ดีกว่าร้านนี้เนี่ยจะมีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะคะทุกคนปาไปดูชั้นบนดีกว่าแต่ชั้นล่างเนี่ยมันพูดอะไรวะเนี่ยโอ้โห ทุกคนมากินถ้าหากเราเอาของวางไว้เนี่ยของเราจะไม่เหลือแน่นอนเลยค่ะทุกคนเนี่ยโคตรสวยเขาจัดแมปแบบโคตรสวยอะทุกคน แต่ข้างบนไม่ค่อยจะมีใครนั่งเพราะว่ามันเดินไกล ได้เวลาบรรเลง กินของที่เราชอบกันเถอะ อันนี้เป็นแบบไอศครีมนะคะแล้วก็น้ำเนี่ยเราจะวางน้ำไว้ตรงนี้ วางให้หมด ได้เวลาจัดการขนมหวานที่อยู่ตรงหน้าแล้วชิ้นนี้ก่อนดีกว่า เราเลือกขนมจนเช้าเลยเนี่ยเด็กๆทุกคนถ้าหากกินขนมหวานแล้วก็ต้องรู้จักแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะคะตอนนี้เราก็กินขนมหวานจนถึงเช้าเลยมาเงียบเงียบเงียบ อร่อยอ่ะหิวข้าว อร่อยมากเลยไหนมาชิมแบบ ไอศครีมรสสตรอเบอรี่หน่อยชีโอ้ยเย็นมากเลยเสียวฟัน ต้องไปแปรงฟันแล้วเนี่ยยังไม่แปรงฟันเลยงำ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  โอ้คาบิบาร่าคาบิบาร่ามากินเค้กทุกคนข้างหลังอะพนักงาน มีสัตว์เข้ามาในร้านพนักงานเขาไม่สนใจเลยนะคะทุกคนต่อไปกินอะไรดีเนี่ยเอาเป็นสตรอเบอรี่แล้วกันเนี่ยทุกคนถ้าหากเรากินหมดแล้วนะคะเราต้องมากดกระดิ่งตรงนี้ ให้พนักงานมาเก็บโต๊ะ นี่ มาแล้วพนักงาน สวัสดีค่ะคุณลูกค้าขออนุญาตเก็บโต๊ะนะคะตามสบายเลยค่ะพนักงาน เก็บไปให้หมดเลยก็ได้ค่ะเพราะกินไม่หมด ค่ะเนี่ยไม่นะ ไม่นะฉันอุตส่าห์เอามากินคนเดียวไม่นะ โอ้โดนแย่งกิน เก็บไปเลยค่ะเหลือโคตรเยอะเลยค่ะเราจะเล่นให้เงินเขียวของเราเนี่ยครบ150 บาทมาดูว่าถ้าหากเราสุ่มถ้วยจานหรืออุปกรณ์การกินของเราเราจะได้อะไร กินหมดแล้วโคตรอิ่มเลยเหลือน้ำแก้วสุดท้ายแล้วสินะ กิน หมดแล้วบอยบอยเก็บโต๊ะบอย เก็บโต๊ะอย่าแย่งกันนะคะมาเก็บโต๊ะเก็บอ้าว ไม่ได้มาเก็บโต๊ะเรานี่หว่ามาแล้ว โอเคหมดแล้วไม่จ่ายตังค์นะคะ พอดีเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมบุฟเฟ่ฟรีว่าเราไปกินโต๊ะอื่นกัน ฮัลโหลขอนั่งด้วยคน กินด้วย โต๊ะใครก็ไม่รู้กินหมดเพราะว่าพี่ข้าวหูขี้เกียจไปเอาของมาไว้บนโต๊ะแหละโอเคพี่จะกินเงินเขียวให้ครบ150แล้วก็เอาเงินเขียวเนี่ยไปสุ่มถ้วยสุ่มจานมาดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้จานแล้วก็ที่ใส่ของสวยๆไหม
5 minutes later.
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เงินของพี่ก็ครบ150แล้วซึ่งเกินมาอยู่3 บาทปะ ไปสุ่มกันเราจะมาสุ่มถ้วยสุ่มจานวิ่งตามทำไมเนี่ยเราจะเอากล่องสีทองไปเลยแล้วก็สุ่ม150โอ้โหได้ถ้วยสีชมพูระดับสีฟ้าก็ถือว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะทุกคนแต่มันก็โอเค ก็ใส่ได้แล้วเขาวิ่งตามเราทำไมเนี่ย เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาจะจ้องเรามาสักพักแล้วนะคะทุกคนเขาต้องการอะไร เอ๊ะ ตกหลุมรักเธอไม่ไหวเธอใช่ไหมมาทำแบบนั้นอย่ามาทำนะอย่างนั้น โอเคค่ะทุกคนก็ปิดคลิปไปกับหนุ่มคนนี้ละกัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะถ้าหากใครอยากมาเล่นแบบนี้ก็มาเล่นได้ที่แมพ Tea Time แล้วก็ถ้าหากใครเข้ามาเจอพี่ก็ทักด้วยนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย พ่อหนุ่มคนนี้จะเอาอะไรวะเนี่ย